สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ WHY BIKER นะ คลิปนี้แล้วก็เป็นคลิปแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะเพื่อนๆ ก็สวัสดีปีใหม่กันด้วยนะครับ แน่นอนฮะ ปีใหม่เราก็จะต้องมีรถใหม่นะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะไปจัดตัวท็อปของค่ายยามาฮ่านะฮะ โอเคฮะ ไปที่โชว์รูมเลยแล้วกันนะเพื่อนๆ ตัวท็อปของยามาฮ่าแน่นอนก็ต้องเป็น r1m นะฮะ เดี๋ยวผมหา r1m ก่อนนะเพื่อนๆ อา วัน r1m สองพันยี่สิบ ฮะ โอ้โห อันนี้ต้องเติมเงินนะเพื่อนๆ ผมก็เอา r1m สองพันสิบเก้า แล้วกันนะ แรงม้าเท่ากันเลยนะฮะ แรงบิดต่างกันมาแค่ประมาณไม่ถึงหนึ่งนิวตันนะเพื่อนๆ โอเคฮะ จัด r1m สองพันสิบเก้า นะครับ ถ้า อา วัน ธรรมดาก็แรงม้าก็ใกล้เคียงกันนะ รถค่ายนี้เขาจะ ถ้าเป็น r1m เหมือนจะเป็น fairing เหมือนจะเป็น pure carbon นะเพื่อนๆ ทั้งคันนะ ถังก็อาจจะเป็นไทเทเนียมนะ โอเคฮะ r1m สองพันสิบเก้า ครับเพื่อนๆ อย่างงามครับ โอ้โห โคตรเหมือนเพื่อนๆ ที่สุดของค่ายญี่ปุ่นนะ โอ้โห ชอบจริงๆเลยครับคันนี้ โอ้โห สวยจริงๆฮะ r1m เฮ้ฮะ ได้รถมาเราก็ไปร้านแต่งรถเลยนะเพื่อนๆ ครั้งแรกนะ ได้รถมาแน่นอนครับ เปลี่ยนท่อนะ โอ้โห อาคาโปวิกเพื่อนๆ จาก สองร้อย เพิ่มขึ้นมา สองร้อยสิบ แรงม้าครับ ถ้าอาคาโปวิกรุ่นมะละกอนะ รุ่น เอช ทู นะฮะ ก็จะเป็น สองร้อยสิบหก นะ เพิ่มขึ้นมาอีก หก แรงม้าครับ อันนี้เขาเรียกว่าอาคาโปวิกปลายดาบนะเพื่อนๆ ก็จะเป็น สองร้อยสิบหก นะเพื่อนๆ โอ้โห อาโล่ฮะ โอ้โห ท่อนี้ใหญ่มากนะ สองร้อยสิบ อ่ะ เอส ซี ฮะเพื่อนๆ เอส ซี ก็ สองร้อยสิบ นะ แรงสุดจะเป็นอาคาโปวิกปลายดาบอันนี้นะฮะ โอ้โห แต่ผมอยากฟังเสียง เอส ซี Project จังเลยเพื่อนๆ แบบ เสียงมันน่าจะดุมากนะเพื่อนๆ ขอเอา เอส ซี ก่อนละกันนะ หกแรงม้าเนี่ย เอาไว้ที่หลังละกันนะ เครื่องฮะ อัพ step แรกครับ ขึ้นมา สองร้อยสามสิบสี่ นะเพื่อนๆ step สองฮะ สองร้อยสี่สิบ แรงม้าเพื่อนๆ โอ้โห แต่ถ้าเป็นอาคาโปวิกอันนี้ฮะ สองร้อยสี่สิบหก นะ โอ้โห เบรกฮะ แน่นอนฮะ รถแรงเบรกก็ต้องดีฮะ ไม่งั้นจะไปกองกันอยู่ข้างถนนนะ ต่อไปครับ ขออนุญาตเปลี่ยนล้อ เราก็ต้องมาเชด เอ็ม สิบ ฮะ จัดไปฮะ โอ้โห สวยเลย ยางฮะ เพลลี่สลิก โอ้โห ถอดกระจกฮะ ถอดท้ายครับเพื่อนๆ โอ้โห โหดเลยอะ แบบนี้โหดเลยอะถูกใจวัยรุ่นเลยนะเพื่อนๆ เอส ซี Full นะ โอ้โห โอ้โห สวย สวยมาก สวยจริงๆนะเพื่อนๆ เลสซิ่งแน่นอนเสียงนะ เดี๋ยวเราไปขับกันเลยนะเพื่อนๆ ยั่วยวนมาก มันเป็นรถค่ายญี่ปุ่นที่ผมมองว่าเทคโนโลยีมันอะค่อนข้างสุดยอดนะ ผมชอบเสียงเครื่อง cross plane ของมันมากนะครับ โอ้โห มุมนี้ สุดยอดนะเพื่อนๆ ไปฮะ เอส ซี Project Yamaha เขาบอกว่า balance มันดีมากนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า feeling balance มันดีจริงหรือเปล่านะฮะ โอ้โห มาแล้วครับ ทั้ง วี โฟร์ ทั้ง แซด เอ็กซ์ สิบ ฮะ โอ้โห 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 เพื่อนๆ เดี๋ยวรอเข้าไปก่อนนะ ฟังเสียงเดินเบาครับ หาที่รถใกล้ๆนะฮะ เสียงเดินเบาครับเพื่อนๆโอ้โห โอ้โห ไฟแลบครับเพื่อนๆ โอ้โห มันไม่ใช่เสียงสี่สูบนะ มันเป็นเสียง cross plane นะเพื่อนๆ โอ้โห เสียงเหมือนมากครับ เสียงเหมือนมากจริงๆนะท่อกระป๋องครับเพื่อนๆ โอ้โห traction ทำงานครับ ออกดีด้วยนะครับ ต้นไม่หายเลยเพื่อนๆ เราเจอ วี โฟร์ สวนครับ เบียดกันครับ โอ้โห โอ้โห balance ดีเพื่อนๆ ควบคุมง่ายมากครับ เป็นรถที่ควบคุมง่ายมาก สองร้อยกว่าแรงม้าครับ ขับได้ง่ายอย่างนี้นะ ก็มีแค่ อา วัน นั่นแหละครับ มันขับง่ายเหมือน หกร้อยซีซี เลยเพื่อนๆ เหมือนเราเอาอยู่อ่ะ โอ้โห ดูทางตรงตรงนี้ครับเพื่อนๆ โอ้โห เวลาดีด้วยนะ นาทีเวลาที่ดีที่สุดของผมนะ เป็น ห้าสิบแปด นะ เป็น วี โฟร์ นะ ไม่รู้ว่า อา วัน คันนี้จะ จะทำได้ไหมครับ แป๊บนึงนะเพื่อนๆ ผมเข้าผิดลายนะ โอ้โห โดนตัดหน้าครับเมื่อสักครู่ ไม่ไหวครับ โอ้โห เป็นรถที่ control ง่ายมากครับ คือระบบมันดีมากเพื่อนๆผมเปิดแรงยังไงมันก็ มันก็ไม่สไลด์นะ ผมเปิดคันเร่งในโค้งคือแบบสบายๆเลยครับ นะฮะ ปกติโค้งเนี่ยผมจะเปิดสุดไม่ได้นะ คือมันเร็วในโค้งมากๆครับ คันนี้นะ โอ้โห เพื่อนๆ ห้าเจ็ด นะ สถิติใหม่นะครับ สถิติใหม่ของผมเลยนะ ไม่น่าเชื่อว่า สองร้อยสี่สิบ แรงม้านะครับ แต่ พอมาวิ่ง circuit เนี่ย เหมือนมันม้ามันลงพื้นหมดอะเพื่อนๆ โอ้โห รถแบบชิลอะ โอ้โห โอ้โห อันนี้ก็หนักไปฮะ เชนเกียร์ลง เนี่ยฮะ เปิดสุดครับเพื่อนๆ ไม่มีสะดุดครับ โอ้โห โหด คันนี้โหดครับ บอกเลย ห้าเจ็ด มาตรฐานด้วยนะเพื่อนๆ โอ้โห ยิ่ง ยิ่งมีทางโค้งผมยิ่งเข้าใกล้เขาได้อะ โอ้โห อันนี้เลี้ยวเยอะไปหน่อยเพื่อน โอ้โห โอ้โห เพื่อนๆ โอ้โห อันนี้ผมอยู่ใน <laughs> ผมเหยียบเอเปกมานะ โอ้โห ผมไม่เคยมีความมั่นใจในการเข้าโค้งขนาดนี้เลยนะฮะ อา วัน <laughs> ตอบโจทย์ โอ้โห อันนี้ผิดลายนะเพื่อน ผมมาผิดลาย โอ้โห สุดยอดจริงๆครับคันนี้ ต้องยอมรับนะเพื่อนๆ โอ้โห มันไม่กลัวโค้งเลยอะคันเนี่ย โอ้โห ห้าเจ็ดต้นๆเลยนะเพื่อนๆ โอ้โห ไม่ธรรมดานะ เอาเป็นว่าใครที่ชอบรถ balance ดีนะเพื่อนๆ ผมแนะนำเลย Yamaha r1m คันนี้นะครับ <laughs> แรงม้า ไม่ใช่จุดเด่นของเขานะ แต่คือรถมันไม่ต้องแต่งมากอะเวลาเข้าโค้งอะมันจะนิ่งๆอะเพื่อนๆ เหมือนขับ หกร้อย ซีซี เลยอะนะ ไม่ใช่ว่ามันไม่แรงนะ แต่แบบ น่าจะเป็นเครื่อง crossplane ของมันนะ ที่เขาบอกว่า จุดศูนย์ถ่วงมันจะต่ำนะเพื่อน balance มันจะดีนะฮะ มันจะเป็นเครื่องสูบ สูบ มันจะขึ้นลงจังหวะของมัน มันจะไม่เหมือนสี่สูบนะเพื่อนๆ ก็น่าจะประมาณนี้นะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวผมทิ้งเพื่อนๆกับ replay สวยๆแล้วกันนะครับ แล้วก็คลิปหน้าเจอกันใหม่ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ